อึบอึบเบียดอ่างขอหาคู่ซ้อมสักหน่อย สุดยอดวิชา ตีลังกา นินจากบปาบจัดไป โอ้โหโคตรเท่อะน้องๆดูดิปึ๊บนี่โคตรสวยดุยเห็นเพื่อนๆเนี่ยถามหาเจ้าวัฒนยุนะครับผมว่าวัฒนยุเนี่ยเป็นยังไง สบายดีหรือเปล่า สบายดีไหมวัฒนยุฮะก็คือนะครับวัฒนยุเนี่ยค่อนข้างที่จะอาการหนักอยู่นะครับเพื่อนๆเพราะว่าน้องเนี่ยไม่ค่อยกินอาหารเลยไม่ค่อยกินอาหารและมีอึแบบว่าออกมาเรื่อยๆอย่างเงี้ยครับอาการเดียวกับเจ้าเอเลยอึก็ค่อนข้างที่จะมีกลิ่นเนาะผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าน้องป่วยหรือเปล่านะครับผมแต่ว่าวิธีการแก้ไขของผมก็จะให้น้องเนี่ยแช่ยาแล้วก็เล่นน้ำมาพามาเล่นน้ำออกกำลังกายอาบแดดทุกเช้านะครับผมน้องเนี่ยค่อนข้างที่จะผอมมากๆเลยเนาะฝากเพื่อนๆนะครับผมเป็นกำลังใจให้กับเจ้าวัฒนยุกบของเราด้วยนะครับผมพ่อของเจ้าแคะจะรอดไหมเนี่ย <laughs> สู้ๆวัฒนยุเราจะรอดชีวิตไปด้วยกัน ในมือก็ลอกคราบซะด้วยสิอ่ะเดี๋ยวเอาเข้าไปเลี้ยงข้างในบ้านนะครับผมจะไม่ปล่อยให้รับลมข้างนอกนะ สวัสดีนั้นยื่นโอ
เฮ้ยกูเบื่อนุช
ไปถ่ายรูปกันไปไหม
อะไรของมึงเนี่ย
มาป้าไปถ่ายรูปกับพ่อหน่อย
ไม่ไปไม่ไปปล่อยปล่อยปล่อยนุชปล่อย
อุ้ยแล้วจะดึงทำไมนี่โอ โอ้ยไปถ่ายรูปด้วยกันมา
กูรำคาญมึง อะไร
เอาเดี๋ยวป้าอุ้ย
โอ้ยปล่อยปล่อยนุชปล่อยปล่อยไม่ไป
โอ้ดึงเอ้าโอ้ไม่ยอมไป <laughs> ไปถ่ายรูปกันโอ้ถ่ายรูปด้วยหน่อยเดี๋ยวพ่อหาเมียให้เอาป่ะ
ฮะมึงพูดจริงปะเนี่ย
เนี่ยไปถ่ายรูปกับพ่อเนี่ยเดี๋ยวหาเมียให้
งั้นรีบไปให้ไวเลย
ช่วงนี้เนี่ยผมเป็นหลอนๆยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆกลัวว่าจะเปิดกล่องออกมาและจะเห็นสภาพนี้นะครับผม คิดถึงเจ้าเอเลยวันนี้เราจะเปิดกล่องเจ้าโอนะครับจะพาน้องโอเนี่ยมาทำความสะอาดเปิดออกมาปั๊บลุ้นใจแทบขาดสุดท้ายโอ้โห โอยังหลับอยู่ อย่าบอกนะมึงหลับยาวหรือเปล่าเนี่ยไม่นะลูกพ่อเอ้ยต้องเช็คแล้วอย่างเงี้ยจะเป็นเหมือนเอโอ้ยขยับอยู่โอ้สวัสดี ตื่นยังนี่ลูกโอ้ตื่นแล้วพ่อว่ายังไงฮะมึงจะพากูไปไหนอีกไอ้นุชเฮ้ยกูคิดถึงไอ้เอ๋ไว้หน้าเศร้าๆอย่าเล่าเลยนุชเอ้ยวันนี้เราก็จะพาเจ้าโอนะครับมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวให้โอเนาะ นี่จัดไปให้สะอาดเลยลูกพี่ แต่ว่านะครับผมมองดูเจ้าโอแล้วดูตาเศร้าๆต้องเข้าไปถามหน่อยว่าเป็นอะไร ลูกพี่เป็นอะไรเนี่ยทำไมดูหน้าเศร้าๆอ่ะช่วงเนี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรนะลูกพี่นะ นั่งกอดเข่าซึมเศร้าเอาจังไดดี ใครวะเนี่ยเฮ้ยลูกพี่หันหน้ามาหน่อยดิ ลูกพี่ เฮ้ยลูกพี่เอ้ยโอ้ยขอแย่พุงหน่อย ลูกพี่ เฮ้ยงอนอะไรเนี่ยไปงอนใครมาหันหน้ามาหน่อย ใครเนี่ยเฮ้ยหน้าคุ้นๆด้วยอ๋อน้อนอูดนี่เอง <laughs> เป็นอะไรอูดทำไมถึงนั่งหันหน้าไปทางนั้นล่ะลูก <laughs> ไหนไหนมีใครเป็น FC อูดบ้างยกมือขึ้น ดูอย่างนี้เหมือนกบตัวเล็กๆป้อมๆอ้วนๆงั้นลองเอามือมาเทียบดู มาเทียบกันหน่อยโอ้ <laughs> อะไรวะเนี่ย โอ้ยมานี่ดิอุ้มหน่อยลูกโอ้ยอุ้มมือเดียวนี่เริ่มลำบากเลยนะอุ้มยากเลยเนี่ย <laughs> มาจะพาน้องโอมาเล่นน้ำสักหน่อยโอ้ย ยิ้มแป้นเลย <laughs> แล้วมองบนทำไมเนี่ยลูกฮะอ๋อเยี่ยวอยู่หนูเยี่ยวอยู่ครับพ่อสบายไหมเนี่ย <laughs> เกิดเป็นโอเนี่ยช่างดีจริงๆเลยนะ ช่วงนี้เนี่ยผมเป็นหลอนๆยังไงไม่รู้นะเพื่อนๆกลัวว่าจะเปิดกล่องออกมาและจะเห็นสภาพนี้นะครับผม คิดถึงเจ้าเอเลยวันนี้เราจะเปิดกล่องเจ้าโอนะครับจะพาน้องโอเนี่ยมาทำความสะอาดเปิดออกมาปั๊บลุ้นใจแทบขาดสุดท้ายโอ้โห โอยังหลับอยู่ อย่าบอกนะมึงหลับยาวหรือเปล่าเนี่ยไม่นะลูกพ่อเอ้ยต้องเช็คแล้วอย่างเงี้ยจะเป็นเหมือนเอโอ้ยขยับอยู่โอ้สวัสดี ตื่นยังนี่ลูกโอ้ตื่นแล้วพ่อว่ายังไงฮะมึงจะพากูไปไหนอีกไอ้นุชเฮ้ยกูคิดถึงไอ้เอ๋เว้ยหน้าเศร้าๆอย่าเล่าเลยนุชเอ้ยวันนี้เราก็จะพาเจ้าโอนะครับมาทำความสะอาดบ้านแล้วก็ล้างเนื้อล้างตัวให้โอเนาะ นี่จัดไปให้สะอาดเลยลูกพี่ แต่ว่านะครับผมมองดูเจ้าโอแล้วดูตาเศร้าๆต้องเข้าไปถามหน่อยว่าเป็นอะไร ลูกพี่เป็นอะไรเนี่ยทำไมดูหน้าเศร้าๆอ่ะช่วงเนี้ยเฮ้ยไม่เป็นไรนะลูกพี่นะ เอาใส่เดียวเปล่าโคเนี่ย นี่กวนประสาทมัน เพื่อนโอ้ยเอ้ยเฮ้ยโอ้ยโดนเฮ้ยแป๊บนึงเฮ้ยโอ้ยไม่คิดว่าจะคมขนาดลองโชว์ เอาแล้วโอ้ย โคตรเท่ <laughs> ชาร์จพลัง ลูกพี่แกชาร์จพลังอ่ะนอนๆเอ้ยไหนลองให้ดูหน่อยลองอีกรอบลองอีกรอบเดี๋ยวจะลองลูบหัวดูเรื่อยๆนะเพื่อนๆนะไม่รู้ว่าน้องจะลองหรือเปล่า เฮ้ย เอาเรื่องอยู่ เฮ้ย โอ้โห ปาติโท <laughs> นี่ เฮ้ยได้ผลว่ะ เรื่อยๆเรื่อยๆอ้าว <laughs> โถเอ้ยนึกว่าจะเก่งอุ้ย อุ้ยเอาอีก อุ้ยอุ้ยเดี๋ยวปล่อยลงดีกว่าเนาะเพื่อนๆนะ โอ้ลูกพี่แกเอา